ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ มาแล้วกับกิจกรรมช่วงสนับสนุนนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึงน่าจะวันที่ 20 นะ กิจกรรมมีทั้งหมด 5 วันด้วยกันนะคะ ก็เนี่ย ตอนนี้เหลือ 4 วัน 11 ชั่วโมง ก็น่าจะ 5 วันเนี่ยแหละ ก็คือในช่วงนี้นอกจากที่เราจะมาเล่นทั้งหมด 3 กิจกรรมนะคะ คืออันแรกเวลาจับคู่มี 10 โมงถึงเที่ยง แล้วก็อีกทีนึงคือ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม แล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยจะบอกเนี่ยจับคู่ได้หลัง 16 ชั่วโมง อันนี้น่าจะเป็นวันถัดไป เออใช่ วันนี้เหมือนจะเป็นวันแบน วันนี้เหมือนจะเป็นวันแบน ก็คือเราอะสามารถแบนตัวละครที่คาดว่าไม่อยากเจอได้ เช่นพี่ซาน หลงหลง หรือจู่ชิงอะไรอย่างเงี้ย คือที่หลินแอบคิดไว้หลินอยากแบนพี่ซานกับหลงหลงนะ ถ้าเราเจอ เพราะรู้สึกว่าหลงหลงอาจจะมีสูตรโกงที่แบบ เราเจอคนฟิวชั่นเยอะอะ เขาอาจจะแบบเปิดเขตแดนเราก่อนแล้วเราเก็บเขาไม่ได้ นั่นแปลว่าแค่ผ่านไป10 turn เขาก็ชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะยากกับเราอยู่ แต่ถ้าหากเป็นพี่ซานก็เปิดมาปุ๊บตุ้มตุ้มตุ้มตายเลยก็ไม่ได้เล่นนะคะ <laughs> ก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวน่าจะต้องแบนพี่ซานอะตัวแรกแหละ แต่ว่าตัวที่2ก็ลองคิดกันดูว่าจะแบนอะไร อาจจะเป็นจู่ชิงก็ได้ บางคนจะมองว่าเฮ้ยจู่ชิงเล่นยากแบบมันอยู่ในเงาอะไรอย่างเงี้ยที่เจอกันแบบศึกประลองกันมาเมื่อวานนี้อะ อันดับตอนนี้นะคะที่แบบเด็ดๆเลยเนี่ยพี่ซาน300นะจู่ชิง200กว่าไปแล้วนะคะ ที่คาดว่าจะถูกแบน ตามอันดับลงมาเรื่อยๆเลยเนาะโอเค ก็ประมาณนี้แหละ ก็กดกันนะ เลือกเราเลือกเลยนะคะ เปลี่ยนไม่ได้ แล้วก็แบนได้ถึงเพียงแค่คืนนี้เท่านั้น ก็คือข้ามเที่ยงคืนวันที่16ไปแล้วอะมันจะรีเซ็ตตอนตีห้านะ ตีห้าก็คือคิดว่าทุกคนน่าจะหลับกันไปแล้วแหละ ถูกไหม ฉะนั้นก็วันนี้ก็อย่าลืมมาแบนกันนะ ว่าจะแบนใคร โอเค ส่วนตัวนี้ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกน่าจะต้องเริ่มเล่นวันถัดไป เพราะว่าอีก 16 ชั่วโมงเปิดก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เปิด 10 โมงถึงเที่ยง กับอีกทีนึงคือ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม การเล่นนะคะ จะใช้ตั๋วนี้ในการเล่น ซึ่งตั๋วนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของร้านค้าตรงนี้กันว่ามีอะไรมาให้เราจับจ่ายใช้สอยราคากันบ้างนะ กับอันนี้ก่อน กิจกรรมอีกอันนึงคือ ตัวนี้คล้ายๆที่เราเล่นสุดขีดอะก็เดินเดินวิ่งวิ่งวิ่งแต่ละชั้นแต่ละชั้นไปนะ ออโต้ไปซะ เลือกบงเลือกบัฟต่างๆ น่าจะเคยเล่นกันอยู่ละ ส่วนศึกกองรบอันนี้ เข้าสู่สมรภูมิตอน3ทุ่ม 3ทุ่มถึง3ทุ่ม27นะคะ อย่าลืมลงกันนะ 3ทุ่มนะครับ อันนี้เล่นยังไงก็เดี๋ยวรอ3ทุ่มคืนนี้ค่อยมาดูกันอีกที <laughs> เนาะ ก็จะมีช่วงรวมพล ช่วงต่อสู้ ช่วงพักรบ แล้วก็ช่วงต่อสู้อีก6นาที แล้วก็ช่วงพักรบใหม่ เนี่ยรวมๆแล้วก็อยู่ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวไว้ค่อยลองเล่นกันดูว่ามันเป็นแบบไหนกันบ้าง เตรียมทีม เตรียมอะไรกันไว้ให้ดี เพื่อความปลอดภัย เห็นว่าน่าจะ PVP คาดว่านะ เอาเป็นแหวน PVP ไปก็ได้ พี่ซานอะเอาแหวน PVP ไปก็ได้ แบบแหวน2ใส่แหวนคู่ไปเลย ส่วนอาอิน ถ้าในกรณีเจอคนก็ใส่แหวนงู passive อะใส่แหวนงู แต่ถ้าหากว่าเจอตีบอสก็ใส่แหวนแมงมุม มันอยู่ที่ damage ว่าเราจะเพียงพอหรือเปล่าอะ ก็ลุ้นๆกันเอาตัวละครหลักๆ base มันค่อนข้างพื้นฐานอะ6ตัวละครหลักตรงเนี้ยมันเล่นทั้ง PVP แล้วก็ตีกระดูกได้ คือต่อให้เราเอาแหวนตีกระดูก เอาแหวน PVP ไปตีกระดูกอะแค่ damage มันลดลงแหละ แต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ แต่คิดว่าน่าจะเจอเป็น PVP นะ บัญชาสุดขีดจำกัดตรงนี้สามารถรับล็อกอินประจำวันได้นะคะ 5 วันเหมือนกันรับเพชร 688 ถ้าหากว่าเราทำการซื้อ 249 บาท สิ่งที่จะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือเพชร 1,666 เพชร แล้วก็ skin แบบเลือกได้ สกินใครที่ฉันยังไม่มีบ้าง จริงๆมันก็น่าได้นะ เอาไปอัพดาวได้ด้วย แต่ถามว่ามันรีบขนาดนั้นไหมกับ 200 กว่าบาทตรงนี้ 200 กว่าบาทได้เพชรกับได้ตั๋วม่วง ถ้าประหยัดเงินจริงๆอ่ะ คิดว่าไม่ต้อง ส่วนตัวนะรู้สึกว่าไม่ต้อง แต่ทุกคนช่วงนี้นะคะ การเติมคำนวณกันให้ดีๆ ใครเติมเท่าไหร่ แพ็คไหนยังไงบ้าง มันมีช่วงเติมเงินสะสม ถ้าครบถึง 1,530 แล้วอ่ะ มันก็จะถือว่าเราได้ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ได้ตั๋วสีแดงเนี้ยไปเปิดในวงล้อนี้ต่อเพื่อรับเพชรเพิ่ม ตรงเนี้ยคุ้มค่านะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย เป็นการเติมที่คุ้มมากในตอนนี้ แต่จะไปถึง 4,700 ในเดือนนี้ไหม น่ากลัว กลัวว่าตัวเองจะถึงไม่ใช่อะไร <laughs> คือกลัวว่าตัวเองจะถึง คือถ้ามันถึงอ่ะ นั่นแปลว่าแบบแม่งเสียเงินเยอะมากเลยนะเว้ย แต่ถ้าสมมติเราเติมไปแบบ แม่งเติมไป 3,000 ละ เอาง่ายๆ สมมติเราเติมมาเกินครึ่งแล้วอ่ะ 3,000 อ่ะ แล้วขาดอีกแค่ 1,700 อย่างเงี้ย เราจะได้แบบไปได้เพชรคืนอีก มันคืออย่างที่บอกมันเติมช่วงนี้มันคุ้มที่เติมได้เพชรได้ของในกิจแล้วก็ยังได้เพชรต่างหากคืนด้วยอ่ะ มันก็น่าสนใจแหละ ก็ลองคำนวณกันดีๆละกัน อันนี้หลินว่า หลินน่าจะทะลุเป้าอ่ะ ไอ้ 1,530 เนี่ย มาร้านค้าค่ะของในรอบนี้นะ 5วันนะ ก็จะมีรับฟรีอันนี้ก่อนเลย น่าจะวันละครั้ง ใช่ วันละครั้งได้8ใบ เท่ากับว่าใน1วันเราเล่นได้8รอบนะ ไอการไปประลองสู้อะไรเมื่อกี้ แล้วนอกเหนือจากนั้นของสำคัญในกิจครั้งเนี้ย พีคๆเลยอ่ะ คือเปิด 80 อันจะได้เป็นขุมศาสตราวุธตรงกลาง คือหลินน่ะขาด6ปีก แล้วก็ขาดหลงหลง แต่ว่าพี่ถังเทพอ่ะ น่าจะมีแล้ว ถังเทพมีแล้ว ครบแล้วนะคะ อันนี้น่าจะมีไอตัว6ปีกเนี่ยแหละ เนี่ย 6ปีกตรงกลางยังไม่มี อันนี้ผู้ใด อันนี้น่าจะครบแล้วเหมือนกัน อันเนี้ยพี่ห้าวยังไม่มี เนี่ยหลงหลงยังไม่มีอย่างเงี้ย ปีปียังไม่มี คือมันราคามันสูงไง อ่ะ แล้วก็คราวนี้มีให้ดูนะ มันจะมีป้ายสีแดงกับป้ายสีฟ้า ไอ้พวกป้ายสีฟ้าเนี่ย คือเมื่ออยู่ใน ID ก็เกิดผลได้เลย ไม่จำเป็นต้องมากดเลือกใช้ คือขอแค่เรามีของอยู่ในเนี้ย ผลทั้งหมดคือเกิดกับทุกตัวละครทุก ทุกการเปลี่ยนของทีมเราอะใช้ได้หมดเลย แต่ไอ้พวกสีแดงเนี่ย artifact 6 ปี พี่ค้อน อาวุธลับถังอาชูล่าเนี่ย คือต้องเลือกใช้ถึงจะเกิดผล ฉะนั้นถ้าแนะนำจริงๆว่าของในร้านค้าเนี้ย สมมุติว่าเรามีงบจำกัด เราได้แค่อันเดียวเท่านั้น รู้สึกมันจะได้อันเดียวต่อให้งบไม่จำกัดก็สมมตินั่นแหละ ถ้าต้องเลือกอันเดียวอะก็ไม่เลือกหลงหลง ก็เลือกถังเทพ แต่คิดว่าหลงหลงดูเหมือนจะดีนะ แต่เหมือนอ่านแล้วก็เพิ่ม 40% หรอ กับ 100% อันนี้ดูอัปเกรดสูงสุด 400% ดูนี้ดูเยอะกว่าว่ะ ก็เทียบกันดูละกันนะ ใครมีอะไร เหมือนถังเทพจะกรุบกริบกว่านะ เพราะหลินได้มาน่าจะราคากรุบกริบนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ แต่หลงหลงก็แพง ปีปีก็แพง เนี่ย ส่วนไอ้6ปีก็รอไปก่อน เพราะว่าก็คงไม่ได้เล่นสักเท่าไหร่ ก็เล่นเนี่ยแหละ เดี๋ยวคงเลือกหลงหลง คราวนี้เป้าหมายเราอะมันคือ artifact 80 อันใช่ไหม 80 อัน เท่ากับว่าตอนนี้เรามีแพ็คเพชรแบบล้วนเลย ใครไม่อยากใช้เงินนะ ใช้เพชรล้วน 80 อันคือ 7,040 เพชร จบปึ้งได้เลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วการเปิด 80 อันตรงนี้นอกเหนือจากได้ตัว artifact ตรงกลางเมื่อกี้แล้วอะสิ่งเราจะได้เพิ่มเติมก็คือมีถังซานอาชูล่าที่เป็นขุมนะคะ มีขุมพี่ซาน มีแก่นแปลงเป็นเทพ แก่น น่าจะ something ตรงนี้ อ๋อ น่าจะตัวนี้ แล้วก็จิตวิญญาณผู้แข็งแกร่ง น่าจะอันนี้ ก็ลุ้นๆนะ ตัวนี้ก็ดีนะ กล่องเซอร์ไพรส์พัสดุอ่ะ ก็ขอเซอร์ไพรส์เป็นแพ็คเพชร 88888 ก็ดี เลิศเลิศเลอมากๆ แล้วจะไปเปิดคอนต่อวันนี้เลย <laughs> คือถ้ามันได้อันนี้นะ ฉันจะไปเปิดหาขาปิงตี้ต่อเลย อ่ะ ส่วนอันที่ peak ๆเนาะ ก็จะมีแหวนนี้เป็นแหวนของพี่ต้าหลิวนะ แหวนของพี่ต้าหลิว ถ้าหากว่าใส่4ชิ้นน่ะ ก็เอาไปให้ต้าหลิวใส่ แต่ถ้ามีได้แค่แหวนวง2วงก็เอาไปใส่ให้ใครก็ได้ แต่มันก็ดูอะว่าเอฟเฟกต์ชุดมันเพิ่มอะไร มันเพิ่ม HP ก็ควรให้ต้าหลิวเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าแค่มันไม่มีผลของพิเศษ เอฟเฟกต์4ชิ้นตัวนี้ขึ้นมาเท่านั้นเอง เพราะว่าเราได้แค่แหวนวงเดียวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแหวนวงนี้การันตีนะคะ อยู่ที่ 100 ครั้ง 100 ครั้งถึงจะการันตีได้แหวน1วง แต่ถ้าโชคดีเราเปิดภายใน 80 แล้วมันออกก็คือโชคดีไง แต่ใครจะไปการันตีถึง 100 อะก็จะต้องซื้ออะไรเพิ่ม เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนึง อ่ะ ตัวขาฟิวชั่นของน้องปิงตี้ คือดั้งเดิมกูยังไม่ได้เลยนะ ฟิวชั่นมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับแช่แข็งรับ damage เพิ่มขึ้น อันนี้น่าจะเป็น PVP นะ ตัวแช่แข็งเนี่ย หากมีศัตรูในสถานะหนาวจัดนะคะ damage ท้ายสุดของปิงตี้เพิ่มขึ้น 100% เนี่ยจะได้ทั้งคู่ เมื่อศัตรูในสถานะแช่แข็ง โอเค PVP บันทึก damage ได้รับจากน้องนะ เมื่อถูกทำลายเนี่ยได้รับ damage 100% ของค่าที่บันทึกไว้ Crit damage เริ่มต้นของปิงตี้ทุก 100% จะเพิ่มสัดส่วนที่บันทึกไว้อีก 5% โอ้โห แม่จ้าระเบิดตุ้มตามนี่ คือบางคนแบบ crit damage ตอนนี้เพลเท่าไหร่แล้วอะหมื่นอะก็คือเท่ากับว่า10ชั้นอะเป็นพันอะ เป็นพันเปอร์เซ็นต์อะ ไม่ใช่ป่าวะ6ดาวแดงคือทุกครั้งที่จักรพรรดิปิงตี้ใช้ skill 1หรือ8 damage ท้ายสุดของตัวเองจะเพิ่มขึ้น 10%สูงสุด 250% โอเค จุกจุกกันไปเลย ก็ได้ทั้ง PP แล้วก็ตีกระดูกทั้งคู่อะแบบสวยอะ แต่งบประมาณก็คือ 310 ครั้งนะคะ ไปไกลโขมากๆบอกเลยมีแพ็คพันแน่นอนอะ อ่ะส่วนอันนี้เป็นแก่นกำเนิด มันคือจานบอกว่าใส่ตรงจิต10คือตัวละครเมื่อจิต10ปุ๊บอะสามารถเอาแหวนแก่นกำเนิดตัวเนี้ยไปใส่ให้กับตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละคร6ปีกได้ คือใส่ให้ใครคนคนนั้นจะสามารถใช้ skill passive ของ6ปีกได้ ถามว่ามันดีไหม ก็ดีแต่6ปีกเราเล่นไหมอาจจะไม่ได้เล่น แต่ว่าค่า damage ต่างๆมันก็คงเพิ่มขึ้นมาแหละ แต่ก็คงไม่ได้ ว้าวกับหลินขนาดนั้น <laughs> ส่วนตัวนะคะอ่ะตัวนั้น6ปีเนี่ยคือ500ครั้งค่ะ นะเปิดถึง500เรากลับกันมาที่งบกรุบกริบกันดีกว่าทุกคนน่าจะตกใจกับ ค่าจำนวนครั้งการเปิดกันไปแล้วนะขอคำนวณแค่80แรกกรุบกริบของเราก่อน80แรกเมื่อกี้นะใช้เพชรล้วนอยู่ที่7,040เพชรคราวนี้ถ้าประหยัดงบลงมานิดนึงประหยัดเพชรลงมาเติมเงินนิดหน่อยนะคะก็คือแพ็ค19บาทซื้อรายวันกิจทั้งหมด5วันก็เท่ากับ95บาทแล้วก็มาซื้อแพ็คเพชรตรงนี้แค่70เท่านั้นก็จะคือ6,160เพชรแต่ เราจะไม่จ่ายจริงค่ะ 6,000 นะเราจะไม่จ่ายจริง เพราะว่าเราจะได้เพชรจากแพ็ค19 บาทคืนมา 600 เพชร ลบออกสระตะแล้วอะสรุปแล้วคือเราจะได้งบประมาณอยู่ที่ 95 บาทกับ 5,560 เพชร ได้ 80 อันเท่ากันอ่ะ เวที่ 3 คือเติม 19 บาทได้เพชรคืน เติม 99 บาทก็ได้เพชรคืนด้วยเหมือนกัน อันนี้ 2 แพ็คนี้นะ 19 กับ 99 2 แพ็ครวมกันนะคูณ 5 วันน่ะ งบประมาณอยู่ที่ 590 บาท จะได้เพชรกลับคืนมาทั้งหมดคือ 2,100 เพชร แล้วจะได้ตัวถุงในการเปิดกลับมาอยู่ที่ 35 อัน เท่ากับว่าเราซื้อเพิ่มอีกแค่ 45 อัน เราจะใช้เพชรอยู่ที่ 3,960 เอาไปลบกันกับ 2,100 เพชร ที่ได้จากแพ็ค19 และแพ็ค99 จะใช้เพชรจริงๆอยู่แค่ 1,860 เพชรเท่านั้น เท่ากับว่างบประมาณของแพ็คเนี้ย ตัวเนี้ยคุ้ม ที่ดิมองว่าคุ้มเพราะว่าได้เพชรคืนด้วย แล้วก็ได้ตั๋วเอาไปประลองด้วย แพ็ค99 ตั๋วก็ได้ เพชรก็ได้ ของก็ได้สุ่ม แล้วเงินอย่างที่บอก เงินที่เราทำการเติมลงไป มันไปอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะได้เอาตั๋วแดงนี้ไปเปิดสุ่มเพชรต่ออีก อ่ะ อันนี้ที่คิดไว้นะ แต่ถ้าใครจะไม่เลือกเว 99 บาทตรงนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเก็บเงิน 99 บาทคูณ 5 วันตรงนี้อีกเกือบ 400 กว่าบาทเนี้ย เอาไปซื้อแพ็คพวก ตัวบัตรโบนัสเพชรอันนี้ก็คุ้มกว่า คือก็ใช้งบ 19 บาทอะคืองบ 95 บาท เวที่2อะงบ 95 บาทกับเพชร 5,000 กว่าเพชรได้ แล้วใครอยากจะแบบ เติมเงินต่อเพื่อไปใช้กับแพ็คอื่นๆ อย่างเช่นแพ็คนี้ หรือว่าแพ็คบัตรโบนัส อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน ยังไงมันก็ถึง ไอตัว 1,530 ตัวเนี้ยมันถึงเหมือนกันอะอยู่ที่การ manage ว่า คุณจะใช้ยังไง ถ้าคุณซื้อ 19.99 มันแปลว่าคุณใช้งบกับกิจกรรมไปหมดแล้วอะการที่คุณจะมาซื้อแพ็คร้าน Gift Box นี้เพิ่มอะมันคือการที่เดือนนี้คุณจะเสียเงินเยอะขึ้นไปอีกนึกออกปะจากเสียจริงๆแค่1,530ได้ครบทุกอย่าง ทั้งตัวนี้ก็ได้แพ็กเกจก็ได้ แต่กลายเป็นว่าต้องเสียอาจจะประมาณแบบ 2,000 กว่าๆเลยอะถ้าคุณไม่ manage ในการใช้เงินตรงนั้นดีๆอะแต่นี้กรณีคนที่มีเพชรนะ ถูกไหม ถ้าคนมีเพชรก็จะซื้อแค่ 19 บาทได้ แต่ถ้าคนมีเพชรน้อยก็ต้องมาซื้อ 19 บาท 99 บาท เพื่อใช้เพชรเพียงแค่พันกว่าเพชรอะ อันนี้ต้องแบบ manage กันเอา แต่ช่วงนี้อย่างที่บอก เติมแล้วได้เพชรเพิ่ม แล้วก็พรุ่งนี้มีศึกสังเวียนปะทะก็ไปเล่นซะ เผื่อได้เพชรคืน <laughs> หรือใครจะเล่นขาดทุนอันนี้ก็แล้วแต่ดวงในการได้ตัวละครนะ ส่วนขาของน้องปิงตี้ 310 หลินบอกเลยว่าน่าจะไม่ได้คำนวณให้ทุกคนนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อมมากๆ ถ้าดูแค่ภาพคร่าวๆตรงนี้เลยอะ เห็นว่าล้านเปอร์เซ็นต์เหมาร้านอะคือเหมาหมดทุกตู้อะก็คือไอ้249ก็ต้องเหมา 429ก็ต้องเหมาอะถึงจะได้ไปถึงแบบการันตีทั้งหมดอะ เพราะว่าเกมมันก็คงคำนวณให้เราครบหมดแล้วแหละว่าแบบ ใครอยากจะเปิดถึง310หรือว่า500อะก็คือเหมาร้าน <laughs> เท่านั้นเองแต่ถ้าออกก่อนก็คือโชคดี ส่วนแหวนต้าหลิวใช่แหวนต้าหลิวคือเราเปิดถึง80แล้วใช่ไหมเราขาดอีก20คือก็ลองเฉลี่ยดูว่า20เราจะมาลงที่99หรือว่า20เราจะไปลงตัวอันนี้เพิ่ม20อันเนี่ยก็ลองดูมาเนกกันเอานะ เอ้ยแต่ว่าลองคำนวณหมดแล้วอะแบบถ้าเหมาทุกแพ็คเลยอะอันเนี้ยมันซื้อได้5วัน ส่วนอันนี้ได้แค่โปรโมชั่น3รอบคือบวกแล้วมันได้แค่210อันเองอะแบบบวก total pack ทั้งหมด210อันก็คือได้แค่เปิดถึง200แล้วได้ของหลงๆ คืนไปถึงเออไม่ได้คืนได้ฟรีของหลงๆเป็นฟิวชั่นนะคะเป็นหัวแขน แล้วก็ขา เลือกได้1ชิ้น แล้ว เราจะไปเอาขาปิงตี้ได้ไงวะ แต่จะไปเปิดสูงสุด310กับ500ได้ไงหรือว่าอาจจะมีแพ็คโผล่ขึ้นมาอะเดาอีกแบบน่าจะมีแพ็คโผล่ขึ้นมาอีกฉันว่าต้องมีแพ็คพันหนึ่งต้องมา729ต้องมา ส่วนอันเนี้ยหลินกำลังงงอยู่ว่าวันนี้เหมือนจะไม่ได้เอาเต็งซื้อหรือยังแต่ว่าฉันเอาเป็นว่าเหลือค้อนอยู่4อันอะก็ลองดูให้มันจบๆกันไปแล้วกัน มันอีกทีนึงคือมันเหลือแต่แพ็ค69ที่ต้องซื้อแล้วอะก็ ไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมอะโอ้โหไม่คิดจะแดงให้ซะหน่อยหรอ ไอ้ มึงแดงไม่ออกเลย เจอกันไปแล้วทุกคนฝันดีกันล่วงหน้าจ้ะบ๊ายบาย